กับขอญาติพระยันทุกรุปนะครับขอเจริญพรคุณโยมผู้มีบุญทุกคนทุกท่านนะก่อนอื่นก็ขออนุญาตหลวงพี่พระถาวรถาวลสุโภบวชรุ่นเ0็ดพันตำบลเป็นบวชครั้งที่สองครั้งที่หนบวชปี50ก็ 50, จะขอกล่าวถึงการที่บริกรรมธรรมารหังมาเมื่อการเข้าวัดครั้งแรกเมื่อปี2 5 2 7 ซึ่งมาครั้งแรกก็วันนี้ยังไม่ได้ตั้งใจศรัทธาอะไรแต่ว่านําพระป่ามาทอดทอดพระป่าแล้วก็ได้รับดวงแก้วมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทต,ตะดวงนึงมามาบริกรรมภาวนาสัมมาหังสัมมาหังนี้ก็นั่งแป๊บเดียวก็ก็ได้เห็นดวงสว่างตกศูนย์ตัวตนหายเห็นแทงดวงผุดผุดขึ้นมาตลอดก็ประมาทก็ไม่นั่งตลอดอไปไล่การสนามชายแดนด้านอรัญญ,ญประเทศปี ปี3ามศอ่าไปออกสนามอ่าเป็นหัวหน้าชุดตอนนั้นเป็นร้อยโทไปลาตเวนไปลาตเตนครั้งแรกไปเหยียบกับระเบิดของของฝ่ายเดียวกันที่ไปรับงานจากพลเก้ารับส่งหน้าที่อ่าเป็นพื้นที่วางกับระเบิดไว้ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่นั้นเขาคี้ว่าตรงตรงข้างล่างเป็นพื้นที่จุดแรกแต่คิงมันข้างบนก็รับส่งไม่ละเอียดก็เดินลงไปตำรวจให้ผู้ตทนราชการคนหนึ่งเฝ้าตรวจด,ดูเส้นทางไว้ ก็เดินลงไปเหยียบว่ายเหยียบลงไปแล้วแต่ไม่ระเบิดตรงนั้นนะเดินลงไปก็เดินผ่านลูกระเบิดไปหลายลูกแล้วก็พอนานพอพุกควรเนี่ยก็มีสิบเอกอนันตพรอ,อินทรชดเดินตามออกมาเหยียบระเบิดลูกแรกระเบิดเงป็นเอ็มสิสี่ระเบิดเ, TC, เดสียงดังสนัน่นแต่ว่ามันดินขยายไม่ทํางานดินขยายไม่ทํางานชนวนตายตัวระเบิด,ระ,บดระเบิดแต่นี้มันระเบิดมันแตกป็นกะบ,บีหรบีออกมาแต่ว่าดิน ดินแรงสูงยังอยู่ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันทําไมไม่แตกมันไม่เชื่อมต่อกันก็เลยเอามาเอาไฟมาจุดดินดินระเบิดแรงสูงไฟก็ติดวุ้บหายวับไปเลยคือเพราะสาเหตุทําไมมันไม่ติดเพราะว่าแก๊บมันระเบิดชนวนตายตัวแตกระเบิดเป็นแสงแสงไฟกระจายออกมาแต่ว่าดินดินขยายแรงสูงทึงไวไฟกว่าไม่ติดมันขัดขัดช่วงกันอาจจะเป็นอันนี้สงที่สัมมาระหังก่อนก่อนที่ออกเดินทางลาดเอเวนก็ นี่ครั้งหนึ่งประสบการณคร์ครั้งที่สองเดินต่อมาก็เดินไปประสานงานกับกองทัพภาคที่สองอเดินไปแนวชายแดนที่เชื่กเขา,าเขาพนมดงรักเนี่ยเดินไปผ่านเข้าไปในสนามพุ่นระเบิดของคอนพสที่วางไว้ไปเหยียบอีกสามลูกอพอเดินไปคนข้างหลังจา่าเบกชูชาติเหยียบอีกลูกหนึ่งแตกดังปุ๊บต้ดินก็บอกว่าเราเหยียบกระเบิดแล้วนะทุกคนก็หยุดชะงักนิ่ง อีข้างหน้าละตัวเวนนาเหยียบอีกสองลูกแต่ปุ๊ปสองลูกเลยก็เลยกู้ขึ้นมากู้ขึ้นมาดูเป็นลูกระเบิร์ดของกินแดงขนาดบินโตเขาเรียกว่าบินโตลูกวระเบิดบินโตสีเขียวใหญ่ๆเท่ากว่าบินโตก็นี่คือปฏิหารที่ว่าที่ซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าปฏิหารนั้นมันเกิดมีเพราะว่าช่วงนั้นก็ภาวนาสัมมาหังอยู่มาครั้งที่สองนี่ว้ใวนี้ก็หลังจากที่ได้รับมา เข้าโครงการพระอาจานนี้ก็ไปไปทอดกระถินที่ที่บนกลับมานั่งรถนั่งรถก็ช่วงนั้นประมาณตีสองขากลับมา,มาเกือบเกือบจะถึงที่อำเภออำเภอสีชสิบสองกิโลช่วงนั้นเขาย,ายามจะไม่หลับเพราะว่านึ่งคนขับเ,เขาก็ง่วงนอนก็นั่งเป็นเพื่อนคนขับนั่งข้างหน้าก่อนนั่งก็จะภาวนาสัมมาหังมาตลอดเส้นทางเพราะว่าไม่ไม่ไว้วางใจคนขับรถก็เขาเผลอหลับมันเนื่องจากอ่อนเพลหลับไปประมาณสัก ก่อนจะตีสามนี่แหละพอตื่นมาอีกครั้งหนึ่งลดลงไปอยู่ข้างล่างแล้วลดลงลงลงของลงข้างล่างด้วยความเร็วอาจจะแหกโค้งหรือหลับในไม่ทราบก็ลดพังหมดข้างล่างล้อกระทะแตกยางแตกแล้วก็ไม่สามารถาลาก้นได้ต้องใช้รถยกยกขึ้นมาเองเดียวก็อนุภาพปฏิหารที่เกิดขึ้นก็มีหลายครั้งบางครั้งก็ไปเคยเดดล่มก็เดดล่มล่มไมกลางเป็นที่ล่มมันพอนึกถึง สมาหาหนึ่งพักนี่ก็ร่มกะกลางพึบออกามามมก็หลายครั้งเป็นปัญหาที่ว่าถ้าไม่ไม่ประสบกับตัวเองก็อาจจะคนกห่อาจาจะไม่รู้ปัญหานี้ของวิชาทํากายของเด็กพวกคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยเป็นประมาณไม่ได้ก็จะฝากใ,ใ,ให้คุณโยมได้อบอกกันต่อๆกันไปเพื่อความปลอดภัยและเพื่อขายายเครือข่ายให้สมาหังที่ก็ขอ,ขอกลับขอบคุณพระอจารย์ที่ได้แนะนาสิ่งที่ดีให้กับ ทุกคนได้ทราบครับขอบคุณครับ